จรวดติดเครื่องแล้วครับดูซ้ายไปเป็นขวาครับโอ้โห
โอ้โห
แม่จรวดลูกแรกของโคราชทำงานนะครับอองรีครับ
โอ้โหจากลูกตั้งเตะที่ได้ลุ้นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่เกมสวนกลับโด่งๆมาของนครราชสีมาซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรครับ ปล่อยบอลตกเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยครับอองรีเร็วกว่าทุกคนในแนวรับของสุพรรณบุรีครับ โอ้มาเงียบๆก่อนหน้านี้นี่กล้องพยายามจับอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเยอะแยะนักแต่ตรงนี้แหละครับ โอ้โหไปโดนพลิกหลอกครับสุพรรณตัวซ้อนมาไม่ทันก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้บอลจากแซมัวเลยครับ
ครับ
ดูครับ เจ้าตัวนี่หันมายิ้มเจือนๆเลยนะครับจังหวะที่ขึ้นพลาดไป
ยังย้อนไม่ได้ เกมเดินต่อครับ บอลเปิดทะแยงมุมมาซ้ายณัฐพงษ์สมณะแล้วเปิดตบกันมาได้โค้งลูกนี้จ่อๆครับโอ้โหมาคาร์แมน1-1ครับจังหวะวางทะแยงมุมลูกนี้มาแล้วณัฐพงษ์ตบเข้าในครับ
นาทีที่67นะครับคราวนี้ทำได้สำเร็จครับ โอ้โหฮาร์ดแมนน่าจะเป็นจังหวะเข้าทำครั้งแรกของเขาเลยนะครับที่มีโอกาสโอ้โหแล้วศีรษะนี่โหม่งแม่นเหลือเกิน แต่ก็เป็นจังหวะที่ไปปั๊มบอลแย่งกันมานะครับทางด้านของออรีเองก็มีโวยวายว่าเขาน่าจะได้ฟาวไปแล้วแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับจังหวะที่สันติธรไปแย่งมาได้ครับ อีกราวครึ่งทางของครึ่งหลังเนี่ยแหละครับเดี๋ยวรู้กันครับว่า จะมีทีเด็ดทีขาดกันอย่างไรครับสำหรับทั้งสองทีม พยายามดอดขึ้นมาหลายครั้งนะครับทางด้านของเจ้าเหมียวณัฐพงษ์สมณะ ประสบความสำเร็จตรงนี้ครับ สงสัยเดชาไม่ทันมองครับ เนี่ยยังมาทำมือบอกไม่มีอะไรอยู่เลยครับ
อืม
โอ้นานๆพลาดที ก็ถือว่าเก็บตกความผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้ง2ประตูที่เกิดขึ้นของนครราชสีมาลูกแรก
ครับ
แล้วก็ลูกที่2ตรงนี้ครับของสุพรรณบุรี ทั้ง2ประตูในเกมนี้ถือว่าฉกฉวยโอกาสเก่งครับเนี่ย โอ้โหทางด้านของสมุนเองออกจากตำแหน่งมาก็หวังว่าจะมาเล่นให้ได้นะครับจะมาถึงก่อนแต่ไม่ครับ ดินกรอยู่ใกล้กว่าปลายกลับไปนี่เรียบร้อยแล้วครับเคลตันซิวา ยิงพลิกให้กับทางด้านของสุพรรณบุรีขึ้นนำแล้วนะครับ โอ้จากลูกนิ่งที่กดดันอยู่นานครับ
ข่าวนี้ฝั่งมิลอสนี่ยืนงงเลยครับ
ทำได้สำเร็จแล้วนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยสมวนพยายามจะออกมาเร็วนะครับแต่ว่ามาไม่ถึงบอลครับ ธินกรกระดกกลับไปก็เรียบร้อยเลยครับไม่มีใครอยู่ใกล้ครับ โอ้โหประตูโล่งๆไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วสถานการณ์พลิกแบบนี้เนี่ยจะไล่กลับมายังไงล่ะครับ
ใน บอลโด่งเปิดมาโดนโขกทิ้งมาได้ สินยังให้โอกาสอยู่นะครับ แสมมวนเปิดมาเข้าทางไกลเข้าทางสุพรรณแล้วครับอดุลดูอดุลปากประตูโล่งๆอดุลน้ำหนักเป็นยังไงอดุลไม่เลือกยิงเองนะครับมาคัดแม่นซ้ายเฮสขอแล้วครับเฮส ยิงยัดชนเสาโอ้โหไปกล่องไม่ลง ผู้สินยังให้โอกาสอยู่ครับ โคราชย้อน โอ้โห ปากประตูถึงปากประตูดู ตรงนี้ไม่ได้ ครับ ฟาวครับ
วันนี้ไม่ใช่วันของเฮสเลยครับ ดูครับ แซมมวน ออกจากเท้าลูกนี้รู้เลยว่าเหนื่อยแน่ครับแม่ อดุลก็ไม่เลือกที่จะยิงนะครับแต่ตรงนี้
ในสนามยังไงนะครับโอ้โหเฮสเอาจนได้ครับ ว่า 3-1 ครับ
ในที่สุดก็ปิดลงนะครับทางด้านของโจนาธานเฮสครับ แม่ถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้กลับไปนอนฝันร้ายแน่ครับโอกาสมากเหลือเกินครับโจนาธานเฮส โอ้โห เอาละครับ ถือว่าสุพรรณบุรีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่สวยงามนะครับ หลังจากออกสตาร์ท 5-6 เกมแรกออกมาดูไม่ไหวดูไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าวันนี้ฟื้นครับ ความกดดันก็น่าจะผ่อนปลนลงไปเยอะนะครับทางด้านของโค้ชแบนครับ และที่สำคัญวันนี้เนี่ย3ประตูคือ3กองหน้าทั้งนั้นนะครับ เรื่องจิตวิทยาก็น่าจะดีขึ้นครับ ฮาร์ตแมนตัวสำรองกลายเป็น ยิง1จ่าย1ครับ เคาะลูกพร้อมมาให้เลยครับแล้วก็วอลเล่สุดท้ายก็ทำประตูด้วยเท้าขวาครับ
ครับต้องได้แล้วครับขนาดนี้